สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊หิวจะมาทำหมูสับผัดฉ่านะคะ ส่วนผสมก็จะมีหมูสับค่ะ พริกหั่นนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำปลานะคะ หอยนางรมนะคะ พริกบดค่ะ กะเพรานะคะ พริกไทยสดนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ กระชายนะคะ และมะเขือค่ะ ตอนนี้เจ๊หิวก็จะมาผัดให้ดูเลยนะคะว่าส่วนผสมแล้วก็เรามาผัดวิธีผัดเลยค่ะ กันเลยนะคะ ครั้งแรกเราก็ใส่น้ำมันน้อยหน่อยนะคะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวจะมันเกินไปนะคะ ค่ะ แค่นี้พอนะคะ อย่าไปใส่เยอะนะคะ น้ำมัน แล้วก็ใส่ พริกบดกับกระเทียมค่ะ ลงไปเลยนะคะ คนไหนชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ คนไหนไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ อยู่ที่ว่าเราชอบ แต่ว่าส่วนเจ๊หิวเนี่ยชอบจัดจ้านนะคะ เจ๊หิวก็จะใส่พริกเยอะนะคะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆนะคะ คนไป คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้พริกมีกลิ่นหอมกันนะคะ แล้วก็ค่อยใส่ใส่หมูสับนะคะ ลงไป ใส่หมูสับลงไปนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ผัดแล้วเราก็ตอนนี้ก็ใส่กระชายลงไปเลยนะคะ กระชายลงไปผัดเลยค่ะ ให้กระชายหอมๆ ให้หมูหอมๆนะคะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ เติมแล้วก็เติมน้ำนิดนึง เติมน้ำนิดนึงค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ มะเขือค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยสดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ เราก็มาปรุงรสกันเลยค่ะ ปรุงรสด้วย ซอสนะคะ ฝาเขียวนะคะ สองช้อนนะคะ และน้ำมันหอยค่ะ สองช้อนนะคะ น้ำปลาแล้วก็เอา ครึ่งช้อนพอค่ะน้ำปลานะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลค่ะ แล้วก็ผัดไปก่อนนะคะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะผัดจนหมูสุกนะคะให้มะเขือสุกอีกนิดนึงนะคะแล้วเราก็ค่อยยกขึ้นนะคะตอนนี้คนเราก็คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปเรื่อยๆแล้วก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ หอมมากเลย เพราะว่าเจ๊หิวเป็นคนชอบ ทาน ให้แซ่บๆนะคะเผ็ดๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ใครชอบก็ไม่ต้องใส่พริกเยอะเหมือนเจ๊หิวนะคะเพราะเจ๊หิวเป็นคนชอบทานจัดๆแล้วจัด ก็คนไปก่อนเรื่อยๆนะคะไม่ต้องรีบนะคะถ้ารีบก็เดี๋ยวมะเขือจะไม่สุกนะคะ แล้วก็ผัดให้มะเขือสุกแล้วก็กระชายหอมขึ้นค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆผัดไปผัดไปแป๊บนึงนะคะแล้วก็ค่อย ดูว่ามะเขือสุกไหมเราก็ไม่ต้องให้สุกมากนะคะสุกมากก็เดี๋ยวจะเละนะคะ แล้วก็ผัดไป ต้องดูนะคะถ้าเกิดว่ามะเขือไม่สุกเราก็อย่าเพิ่งรีบตักขึ้นนะคะแล้วก็คนไปค่ะ ถ้าใครอยากให้สีสวยแล้วก็ใส่พริกขั่นลงไปนะคะ พริกขั่นนี่ก็จะทำให้เราสีสวยค่ะ นะคะแต่เจ๊หิวเป็นคนชอบทานจัดจ้านนะคะ ทานรสจัดจัดเจ๊หิวก็ชอบ ค่ะ ก็ สุกแล้วนะคะ เจ๊หิวก็จะใส่ผักลงไปค่ะ นะคะใส่กะเพราลงไปนะคะแล้วก็ทำให้แบบสีสวยมีสีสันด้วยค่ะ นะคะตอนนี้ก็หอมเลยค่ะหอมทั้งมะเขือหอมทั้งกระชายหอมทั้งกะเพรานะคะ หมูก็หอมค่ะหอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะเราทำทานเองนะคะอยู่ที่บ้านเนี่ยได้ทั้งวันเลยค่ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วนะคะ อร่อยเลยค่ะมะเขือก็ กำลังดีเลยค่ะสุกหมดทุกอย่างแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาจัดใส่จานเลยนะคะ ค่ะ แม่เจ๊หิวก็จะปิดไฟนะคะแล้วก็จัดใส่จานค่ะ เรามาจัดเสิร์ฟกันเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ อืมสงสัยวันนี้ต้องทานข้าวหลายจานเลยนะคะ หอมมากเลย สงสัยวันนี้ต้องทานข้าวหลายจานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หมูสับผัดฉ่าของเจ๊หิว